Let me know when the lights go out and we open our eyes out there.
เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ นี่เรามาสอนทำฟาร์มอ้อยกันนะครับ สร้างโลกใหม่ครับ เรื่องแรกก็ วาง บล็อกอะไรก็ได้ครับ ได้แบบนี้แล้ว ท่านก็ วางลูกสูบนะครับ หรือวางลูกสูบ แบบนี้ ครับ ก็ ได้แล้วแล้วก็ แล้วก็เอา นี่ครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ทุบตรงนี้ออกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ท่านผู้ชมก็ ใช้บล็อกมาวางตรงนี้ครับ แล้วก็วางเลสโตนครับ ได้แบบนี้แล้ว ก็ ขุดบล็อกนะครับสองบล็อก ก็เสร็จแล้ว เอาไปเลย ก็พอได้แบบนี้แล้ว ท่านก็ จะบล็อกทรายมาวางแบบนี้ ก็วางน้ำ ครับ Slash ก็ ก็เสร็จแล้วครับ โอ้เสร็จแล้ว โอ้เสร็จแล้ว นะครับ ก็ อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ไปด้วยครับ ขอบคุณครับ
Never let go.